โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วนี่นะครับ ตัว Future Eye X แปดสิบ นี่นะครับ โอเคครับพี่แล้วระบบใช้งานเป็นไงฮะตัวนี้
ก็ ตอนเปิดกุญแจรถมา มันจะขึ้นเป็น
ครับ
Daylight ก่อน
อ๋อ Daylight อย่างนี้เลย
Daylight ใช่ครับ
ครับ
กดขึ้นแค่ตรงนี้ แล้วก็สวิตช์ถ้ากดฝั่งซ้าย สวิตช์จะมีพลิกซ้ายกับพลิกขวาถ้าพลิกซ้ายจะเป็นเปิดไฟต่ำแต่ซ้ายอีกทีก็จะเป็นไฟสูงครับ
ครับ อ๋อ
เปิดไฟสูงได้ ฝั่งขวากดฝั่งขวาหนึ่งทีจะเป็นปิด
ครับ
แต่ถ้ากดขวาค้างไว้จะเป็น strobe ครับ มันจะเป็นกระพริบคู่
อ๋อเป็นกระพริบ
ใช่
กระพริบคู่ อ่า
ขวาค้างอีกทีก็จะเป็นสลับ
อ่ากระพริบสลับ
กดซ้ายหนึ่งทีก็จะกลับมาปิดเป็นไฟต่ำอย่างเดียว
อ๋อ โอเคเอาแล้วถ้าไฟหรี่อะพี่แบบให้ขึ้นสองดวงแบบจาง
อ๋อ กดซ้ายค้างครับ กดซ้ายค้าง อ่ามันจะเป็น
ๆอ่าอันนี้ก็จะเปิดจางๆอย่างนี้
ใช่ ไว้แบบโชว์
แต่ว่าไฟตัวนี้จะกระพริบตลอด
ใช่ Daylight มันจะวิ่งตลอด
อ๋อ โอเค ครับผม แต่ถ้าเราเปิดรถมาปุ๊บ ตัว Daylight เส้นตัวเส้นนี้มันก็จะขึ้นคาไว้เลย
ใช่ใช่ จะไม่ได้เป็นอย่างนี้ อันนี้คือต้องมากดค้างอย่างเดียว
อ๋อโอเคครับสวยมาก
มันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้อ่า ครับ
ไฟ cut off คมมาก แต่พี่ลองเปิดให้ผมดูหน่อย
คมกริบคมกริบ
cut off
พื้นที่มันไม่ค่อยเห็นนะ
ฮะนี่
พื้นที่ไม่ค่อยเห็นต้องไป
มันจะเป็นเส้นตรงอย่างนี้เลยนะโอ้ cut off คมจริง เนี่ยฮะ
เรียบเลย
ถ้าสังเกตดูเนี่ย cut off เป็นเส้นตรงเป๊ะ
ครับผมแล้วก็พาร์ทได้
พาร์ทได้ อ่า อันนี้ก็ทำระบบพาร์ทตรงนี้
ใช่
เวลากดปุ๊บไฟ อ่า แล้วก็บีบแตร
แต่แต่ต้องค้างหน่อย ถ้าปิ้นปิ้นนี่ยังไม่ขึ้น ต้องแช่เลย
เอาละครับ โอ้ กดได้ไหมพี่
ได้ได้นะกดให้ดูครับก็อย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเงี้ยไม่ขึ้นต้องแบบ
ฮะ อ๋อโอเค
อ่า มันจะหน่วงหนึ่งวิ
อ่า ได้ครับ
ครับ
โอเคครับพี่ดีเลย
ครับ
นะครับ ขอบคุณมากครับพี่ ถูกใจมาก
เก็บสายให้อย่างดีครับข้างใน
<laughs> ครับผม ครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ถ้าสนใจก็มาได้นะ พี่เขามีหลายตัวเลยนะครับ มีเปียก็มีนะพี่เนาะ
เปียเดนาลีฟิวเจอร์ไอโอรันเวย์
เอ Future Eye
ออโตแฟนจริงๆมีหลายแบรนด์ถ้าถามมา
ตัวนี้โอ้โห มีจอด้วย
จอชิจี้ก็มี
ชีจี้นะครับ โอเค นี่นะครับ ถ้าทุกคนสนใจมาได้เลยนะ เดี๋ยวเพจเดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างบนนะครับบูบไลท์แน่นอนการันตี งานดีมากนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะครับ ไปก่อน สวัสดีครับ